วันนี้นะครับคุณครูจะพานักเรียนนะครับออกมาดูนอกสถานที่นะครับ เป็นบริเวณใน มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์นะครับ ก็จะมีดอกไม้สวยๆเยอะแยะนะครับ ดอกแรกที่เห็นก็คือดอกสีชมพูนี่นะครับ คือดอกพลับพลึงอ้าวไม่ใช่ดอกยี่โถนะดอกยี่โถนะครับ ดอกยี่โถก็จะมีหลายสีนะครับ ที่ตั้งอยู่หน้าคณะวิทยาศาสตร์นี้นะครับ จะมีเกสรเห็นไหมเกสรเพศผู้เนี่ยสูงมากเลยนะครับ อยู่กับกลีบดอกของเขานะครับ อันนี้ดอก ยี่โถสี ขาวนะครับ สีขาวอันนี้ก็คือสีชมพูแต่ว่าดอกก็จะแน่นหน่อยนะครับ ลักษณะของการตูมของเขานะครับกลีบดอกนี้ยังม้วนเป็นเกลียวซ้อนกันอยู่นะครับ อันนี้ออกสีชมพูอ่อนนะดอกยี่โถยี่โถ ส่วนดอกต่อไปนะครับ อันนี้นักเรียนรู้จักดีดอกอะไรครับ บางคนก็จะบอกว่าดอกลั่นทม บางคนก็จะบอกว่าดอกลีลาวดีใช่ไหมแต่ชื่อจริงๆของเขาจริงๆที่เป็นทางการก็คือเป็นดอกลั่นทมนะครับลั่นทมแต่มีการเปลี่ยนชื่อมาเป็นลีลาวดีเพราะดูชื่อแล้วจะได้ดูสวยงามขึ้นนะครับมีการเปลี่ยนชื่อกันเองนะแต่ว่าโดยปกติในทางการยังเป็นลั่นทมนะครับ แล้วก็กลีบดอกนะครับ จะเป็นกลีบดอกที่เชื่อมกันนะครับโคนกลีบดอกเนี่ยเชื่อมติดกันแต่ปลายดอกจะแยกนะครับ แล้วก็มีการตูมการตูมของดอกเนี่ยยังเป็นเกลียวอยู่เลยนะครับนักเรียนดูนะยังม้วนเป็นเกลียวอยู่เลยนะครับตูมนะครับ ติดกับฐานรองดอกนะครับ นี่นะครับ อันนี้คุณครูก็ทำการแกะนะครับ เปิดฐาน โคนอ่าก้านดอกมาจะเห็นว่าเกิดการเชื่อมกันของกลีบดอกนะครับ อันนี้เป็นอะไร นักเรียนว่าเป็นต้นอะไร อ่าบางคนก็เรียกว่าต้อยติ่งเนาะแต่จริงๆก็คือในปกติคือเป็นต้นขาไก่ดำเนาะก็คือกลุ่มต้อยติ่งนั่นแหละ ซึ่งเม็ดของมันก็อ่าอย่างที่เรารู้กันว่าเม็ดของมันเนี่ยเป็นยังไงครับ เราจะเอามา อืมมาระเบิดให้มันแตกเม็ดก็จะเกิดกระจายนี่ก็เป็นการกระจายของเมล็ดในเรื่องหนึ่งที่นักเรียนดูได้ในคลิปวิดีโอที่คุณครูอธิบายเรื่องของการกระจายของเมล็ดนะครับ หลังจากที่ผ่านะครับนี่ผ่าเมล็ดผ่ากลีบดอกดูก็เห็นว่ามีการเชื่อมต่อกันของโคนกลีบดอกเช่นกันนะครับ นี่นะครับนี่คือต้อยติ่งที่อยู่ในราชภัฏวชิราลงกรณ์นะครับ ก็จะเป็นดอกที่สมบูรณ์สมบูรณ์เพศด้วย เพราะว่ามีเกสรตัวผู้กับตัวเมียนั้นอยู่ในดอกเดียวกันนะครับ หนึ่งในลักษณะของดอกสมบูรณ์เพศนะครับ ส่วนดอกนี้ นะกลีบดอกเนี่ยจะเชื่อมต่อกันนะครับ แล้วก็ มีกลีบดอกที่ไม่เหมือนกันในห้ากลีบก็คือจะเป็นดอกอะไรครับ หอมด้วยนะนักเรียนดอกอะไรดี ดอกอะไรบางคนไม่เคยเห็นดอกปีบนะครับ ดอกปีบอันนี้อันนี้กลับมาดูดอกต้อยติ่งอีกครั้งหนึ่งหรือดอกขาไก่นะครับ อ่าซึ่งหน้าคณะวิทยาศาสตร์ปลูกไว้หลายต้นนะครับ นะครับออกออกสีม่วงนะครับ เพราะมีรงควัตถุสีม่วงนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นดอกพุทธพิทยานะครับ ซึ่งดอกเป็นกลุ่มดอกพุธนะครับ ดอกตูมนะครับ ก็จะตูมแล้วก็ม้วนเป็นเกลียวเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีกลิ่นนะครับ ส่วนนี้เป็นต้นตะแบกนะครับ ดอกก็จะเป็นดอกสีม่วงนะครับ อ่า ที่โรงเรียนของนักเรียนน่าจะมีกันอยู่หลายโรงเรียนเนาะ ดอกอันนี้ จะบานในช่วงนี้แหละครับ ช่วงหน้าร้อนหน้าฝนนี่นะครับ อันนี้เป็นดอกที่นักเรียนรู้จักดีคือ ดอกอ่าวัน ไหว้ครูใช่ไหมนักเรียนจะต้องใช้ดอกเข็มนะครับ มาเป็น ส่วนหนึ่งในการไหว้คุณครูนะครับ ไม่ต้องทำพาน เดี๋ยวนี้ไม่ต้องทำพานที่มันเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมคือไม่ได้ใช้โฟมนะ นักเรียนใช้แค่ดอกเข็มนะมากับมามาให้คุณครูได้นะครับอ่ะอันนี้เป็น เป็นอะไรเป็นดอกไม้ที่หลายคนเลี้ยงแล้วไม่ค่อยได้เห็นมันเพราะมันคือคุณนายตื่นสาย นักเรียนบอกหนูตื่นเช้า หนูไม่เคยได้เห็นมาเลยเพราะว่ามันบานตอนสายๆนะครับ เนี่ยนะบางคนบอกโอ้ผมเห็นประจำเลยเพราะอะไรผมตื่นสายไงอ่าคุณนายตื่นสายครับ ดอกจะเรียงซ้อนกันคล้ายๆกับดอกกุหลาบเนาะ จะมีสีสันสวยงามหลายสีนะครับ ดอกคุณนายตื่นสาย เลี้ยงง่ายนะครับ เด็ดต้นไปไว้ปักเนี่ยก็จะขึ้นแล้วนะครับ ง่ายต่อการที่จะปลูกนะครับ อ่านี่คือคุณนายตื่นสายดอก จะมีการเรียงซ้อนกันหลายชั้นมากนะครับ แล้วด้านล่างก็จะมีกลีบเลี้ยงนะครับ ประคองอยู่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพุทธก็คือพุทธอย่างที่บอกคือพุทธพิชยานะครับ จะมีการเรียงของกลีบ กลีบกลีบดอกที่เป็นสีขาวห้ากลีบนะครับ และข้างในก็จะเป็นเกสรนะครับ เกสรเพศเมียอยู่ข้างในสีเหลืองเหลืองนะครับ คือเกสรเพศเมียนะครับ อ่าบางคนโอ้สวยงามหอมไหมไม่มีกลิ่นนะครับครูดมอยู่แล้ว ส่วนอันนี้เป็นดอกหญ้านะดอกหญ้าข้างทางนี่แหละครับคุณครูก็ถ่ายรูปไว้เพราะว่าเห็นกลีบดอกที่ชัดเจนแต่ว่ากลีบดอกไม่ได้เรียงกันแน่นนะครับ แล้วก็มีลักษณะคือจะมีขนนะครับ ที่บริเวณกลีบเลี้ยงห่อหุ้มกลีบดอกอันไว้เขาไว้นะครับ เพื่อเป็นการป้องกันนะครับ ส่วนดอกนี้ก็จะเป็นดอกเกสรสมบูรณ์ดอกสมบูรณ์เพศก็คือเกสรตัวผู้และตัวเมียคือดอก หางนกยูงนะครับ นักเรียนจะเห็นว่ามีช่อขึ้นมาเนี่ยชัดเจนว่าเกสรตัวผู้เนี่ยเยอะมากแล้วหุ้มเกสรตัวเมียไว้ข้างในนะครับ ดอกเกสรผู้จะมีอับละอองอับอับเรนูเนี่ย มีขนาดใหญ่ชัดเจนนะครับ แล้วก็มีกลีบดอกที่บานสีแดงนะครับ ส่วนดอกนี้นะครับ อ่า อันนี้ดอกอะไร อืมบางคนบอกไม่น่าถามเลยนะคุณครูรู้กันอยู่ คือดอกบัวนะครับ ดอกบัวเนี่ยจะมีกลีบดอกหลายกลีบดอกก็มีกลีบเลี้ยงนะครับ หุ้มไว้นะครับ หลังจากที่บานแล้วกลีบดอกก็จะบาน ดอกบัวเนี่ยนะครับ มีลักษณะพิเศษคือนะถึงพอตอนเย็นๆเขาก็จะหุบพอตอนเช้าก็บาน เขาอยู่งี้ประมาณไม่กี่วันนะครับ ห้าถึงเจ็ดวันนะครับ จะหอมวันไหนประมาณวันที่สามนะครับ จะมีกลิ่นหอมนะครับ อันนี้คือเกสรนะ ข้างในจะเป็นเกสร ส่วนนี้เป็นกลีบดอกนะครับมาห่อหุ้มอยู่นะก้านบัวนะครับอันนี้คือก้านรองดอกก้านดอกนะครับก้านชูขึ้นมาเพื่อรองรับดอกที่มีความแข็งแรงนะครับบัวเนี่ยจะไม่จมน้ำนะจะลอยอยู่เหนือน้ำนะครับจึงมีคำสอนคือเป็นบัวที่รับคำสอนได้ดีฟังคำสอนแล้วเข้าใจก็คือเป็นบัวเหนือน้ำพร้อมที่จะบานเบ่งบาน หลังจากที่รับคำสั่งคำสอนของ ผู้ใหญ่หรือคุณครูแล้วนะครับ ส่วนดอกนี้นะครับเป็นดอกนี่คือดอกนะนักเรียนบอกว่าเอ้าดอกเหรอที่บ้านเรียกปลีนั่นแหละครับปลีก็คือดอกกล้วยนะครับ นะครับก็คือจะมีกลีบเนี่ยเนี่ย หุ้มอยู่นะครับแต่กล้วยนี่คือเป็นกล้วยที่ไม่ต้องผสมเกสรก็ได้นะครับเขาก็สามารถที่จะติดลูกได้นะติดผล นะซึ่งในผลของเขาเนี่ยจะอยู่กันเป็น เรียกว่าเป็นหวีเนาะ แต่กล้วยนี่เป็นผลเดี่ยวนะอยู่กันเป็นหวีนะครับแต่ละหวีมาอยู่รวมกันหนึ่งหนึ่งปีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น หนึ่งเครือนะครับหนึ่งเครือนะครับนี่คือบริเวณปลายของเกสรนะครับของกล้วยนะครับเกสรเพศเมียนะครับ ของกล้วยนะซึ่งข้างในก็จะมีเนื้อกล้วยแล้วก็ในบางสายพันธุ์ก็จะมีเมล็ดกล้วยด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่กล้วยเนี่ยไม่ต้องไปผสมเกสรก็ติดเป็นผลได้นะครับแต่อย่าเอาผลกล้วยนะมาเพาะนะเพราะมันเพาะไม่ขึ้นนะครับ กล้วยดิบมาเพาะมาปลูกเนี่ยยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับต้องใช้อะไรครับกล้วย ใช้วิธีการขยายพันธุ์โดยการ อ่าโดยการแยกหน่อนะครับจะได้ชัดเจนนะครับอันนี้คือต้น บานบุรีนะครับเห็นไหมมีผึ้งมาช่วยในการกระจายเกสรนะครับหรือการผสมเกสรนะครับบานบุรีนะครับมีสีเหลืองนะเป็นกลีบดอกคล้ายๆกับดอกลีดอกลั่นทมก็คือจะเป็นเชื่อมต่อกันที่โคนกลีบดอกนะครับอันนี้ก็ใหม่แล้วนะครับต้นตะแบกน้ำนะครับ ก็มีสีม่วงนะครับดอกตูมของเขานะครับก็จะ แข็งนะครับแข็งมากเลยเพราะเปลือกหุ้ม เปลือกของเขาแข็งมากนะครับอันนี้คือเมื่อบานแล้วนะครับจะมีกลีบสีชมพูสีม่วงนะครับอันนี้เป็นดอกสมบูรณ์เพศอีกดอกหนึ่งก็คือเป็นดอกชบานะครับใช่ค่ะดอกชบานะชบาก็จะมี ดอกเห็นไหมว่าเกสรเพศผู้เนี่ยเขาจะลุมล้อมอยู่ด้านโคนก้านชูเกสรเพศเมียนะครับเกสรเพศเมียก็จะมีหลายเกสรนะครับรองรับนะซึ่งนักเรียนถ้าเปิดดูนะครับข้างในรังไข่เนี่ยจะมีหลายไข่มากนะมีรังมีเขาเรียกว่าเป็นพลาเซนต้าของเขาเนี่ยข้างในมีเมล็ดหลายเมล็ดนะครับนี่คือดอกชบา นะดอกตูมก็จะมี เกสรมีกลีบเลี้ยงนะครับหุ้มอยู่เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งดอกชบานี้นะครับบางคนบอกชอบมากเพราะอะไรครับชอบความแปลกที่เขามีการยื่นออกมาของเกสรเพศผู้และเพศเมียชัดเจนมากนะครับ อันนี้คุณครูนะครับก็ได้ทำการเด็ดนะใบบานบุรีนะครับมาดูซิว่าข้างในนะครับความลึกของรังไข่ของเขาเนี่ยนะครับลึกขนาดไหนแล้วก้านชูเกสรเป็นยังไงนะครับกว่าแมลงนะครับจะมาเจาะมากินเนี่ยนะ จะไหล ละอองเข้าไปขนาดไหนนะสลับกับดอกชบานะครับสลับไปสลับมาให้นักเรียนนะครับได้ดูเอ้ย ชบาบานบุรีชบาบานบุรี มันมีนะครับครูแหย่เล่นๆนะครับ อ่านะครับนี่คือการพามาดูนอกสถานที่นะครับก็จะเปลี่ยนบรรยากาศจากการเรียนในห้องเรียนบ้างนะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถทำได้ก็คือมีเวลาปุ๊บนักเรียนก็ออกไปดูว่าในโรงเรียนของนักเรียนเนี่ยนะครับ มีดอกไม้อะไรบ้างอ่าแล้วก็มาทำการเก็บไว้ เก็บตัวอย่างก็คือมาทำแห้งก็ได้นะ คือทำยังไงเอามาทับทับทับแล้วก็ให้มันแห้งคำว่าแห้งก็คือมีส่วนของน้ำเนี่ยหายไปนะครับ นักเรียนจะเก็บดอกไม้ไว้ดูนั่นนานๆนะครับ แต่บางคนบอกว่าไม่ชอบชอบแบบสดๆดีกว่าก็ดีเหมือนกันนะครับส่วนดอกนี้นะครับ เป็นดอกอะไรครับ ดอกเฟื่องฟ้าใช่ครับ แต่นักเรียนที่เห็นนะครับ สีชมพูชมพูม่วงๆเนี่ยมันไม่ใช่กลีบดอกนะ มันเป็นส่วนของใบประดับ ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายกับกลีบดอก แต่ขาวๆนี่แหละครับ ส่วนขาวๆนี่แหละคือส่วนของดอกจริงๆของเขา แต่ดอกเขาเล็กมาก เขาถึงต้องเป็นยังไงล่ะครับ เขาจึงต้องให้ใบประดับเนี่ยนะครับ ออกมามีสีสันสวยงามเพื่อจะเรียกร้องให้แมลงเนี่ย หรือมนุษย์เนี่ยเข้ามาดูเขายิ่งเป็นแมลงก็คือเข้ามาดูแล้วมาดมมาดอม มาตอม แล้วก็เอาเกสรตัวผู้ไปผสมกับเกสรตัวเมียให้เกิดการผสมของเกสรกันนะครับ นี่คือดอกเฟื่องฟ้านะครับ ลักษณะกลีบดอกคล้ายๆกับกระดาษนะครับเขาจะบางๆคล้ายๆกับกระดาษ แต่ว่าจะมีความสวยงามนะครับมีความแข็งแรงทนทานด้วยนะครับสำหรับ ดอกเฟื่องฟ้า อ่านี่คือจะมีลักษณะเป็นพวงนะครับ เป็นพวงเป็นช่อ อันนี้นะพลับพลึงนะครับ เป็นดอกพลับพลึงจะเห็นว่ามีเกสรเพศผู้เนี่ย ชูขึ้นมาชัดเจนนะครับ คือสีเหลืองๆนะครับ กับข้างในจะเป็นเกสรเพศเมียนะครับ แล้วกลีบดอกของเขาที่เป็นสีขาวเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนกับเป็นแผ่นพังผืดนะครับ บางคนก็บอกคล้ายๆกับตีนเป็ดเลยใช่ครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวที่มีลักษณะเป็นคล้ายๆกับพังผืดนะครับอันนี้คุณครูเอาชบานะครับ ออกมาผ่าดูนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไงน่าจะเห็นนะครับ ว่ามีรังไข่ อยู่ภายในซึ่งมีหลายหลาย ไข่นะครับ อยู่ในเกสรเพศเมียนะครับ แล้วก้านชูของเกสรเพศเมียเขาสูงมากยาวมาก ดังนั้นเนี่ยนะครับละอองเรนูเนี่ยกว่าจะเข้ามาถึงรังไข่นะค่อนข้างที่จะลึกแล้วก็นานมากนะครับโอ้ยมองไม่เห็นนะครับ ภาพมันชัดนิดหน่อยนะครับ ก็ยังว่านะครับ เราถ่ายกันแบบสมัครเล่นเนาะ เรายังไม่มีระดับมืออาชีพเนี่ยอันนี้อันนี้มาดูเฟื่องฟ้าบ้างละนะเฟื่องฟ้าที่เมื่อกี้เราพูดกันไว้นะครับ เห็นไหมที่เรียนเห็นนะครับ สีขาวๆเนี่ยคือส่วนของดอกของเขาอ่าเมื่อเราผ่าออกมาก็เห็นข้างในจะเป็นเกสรนะเกสรอยู่ภายในดอกสีขาวๆนี่แหละ นักเรียนไปเด็ด ลองมาศึกษาดูได้นะครับ แต่ขอขอใช้ว่าเด็ดเพื่อศึกษาเนี่ยไม่ใช่เด็ดเล่นนะ